ครับเช้านี้ก็จะทำงานต่อนะครับ FC ครับวันนี้ก็ หมอกลงเยอะเลยนะครับ อากาศหนาวเย็นมากนะครับ FC ครับวันนี้ก็ลุงหลาก็จะทำตรงนี้นะครับ ทำไว้ ก่อนนะครับ เพื่อ เราจะได้ไปจำปาดงเร็วนะครับ FC วันนี้ก็ลุงหว่างทำนี้เสร็จแล้วก็จะไป ถามดูครูนะครับ ว่าจะย้าย ได้ไหมนะครับ ก่อนที่น้องตองจะสอบนะครับ FC ครับบรรยากาศยามเช้านะครับมีหมอกลงเต็มเลยนะครับ FC นู่นนะครับ หมอกลงเยอะเลยนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างจะพา FC ไป ชมบรรยากาศหลังบ้านก่อนที่จะมาทำงานนะครับ FC นี่นะครับหมอกลงเยอะมาก อากาศก็เย็น มากๆเลยนะครับ FC เจ็บฮอตโหเล็บ เจ็บฮอตโหเล็บนะครับ FC เจ็บหดเล็บเลย นะครับแล้วก็ลุงหว่างก็ให้ชมนิดหน่อยนะครับ นี่ดูบรรยากาศยามเช้านะครับ FC น้ำหมอกลงเยอะเลย ครับนี่ก็หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งก็นี่นะครับใบไม้ก็ร่วงหล่น ก็เป็นสีแดง แก่แล้วนะครับแก่แล้ว นะครับ ยังไม่ได้รดต้นพริกของลุงหว่างเลยนะครับ FC ต้นพริก แล้วก็เป็นมะอยู่นะครับนี่นะครับแต่ว่ามะมันไม่สวยไม่งาม เพราะว่า ลุงหว่างก็ไม่ได้เอา ปุ๋ยใส่นะครับว่าจะเอาปุ๋ย ซื้อปุ๋ยขี้วัวอยู่นะครับ ยังไม่ได้ซื้ออยู่ นี่นะครับดูพริกก็เป็นดอกอยู่นะครับ FC พริกอยู่หลังบ้านนะครับ นี่นะครับมะอันนี้ก็ เต็มเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะมะแปบนะครับมะแปบดอกมันก็เต็มอยู่นะครับ อันนี้กินได้นะครับลุงหว่างเอาไปกินเมี่ยงอยู่นะครับ FC มะของมันนะครับ นี่นะครับมะของมัน นี่ เดี๋ยวลุงหว่างก็ไป ทำงานต่อนะครับ FC เพราะว่าหมอกลงเยอะเลย แล้วตานี้ เอาเหล็กนี้มาให้พ่อ โอ้ยโอ้ยจับ จับไว้ นะ มาจับหลักนี้ไว้ให้ จับไว้ เอาไว้ กลางไว้ ปึ๊บ ตัวนั้นนะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บแถวนี้นี่แถวนี้
ไหน เราไม่เห็นคนเลย
เดี๋ยวไปปิดโทรศัพท์ให้เขาเดี๋ยวจับมือกันเดี๋ยว จับมือกัน เดี๋ยวนะ จับตัวเตอนี่ ตัวเตอนี่เห็นเลยเอาก่อนเอาคือขอก่อน ตอนนี้ นี่เอาซื้อเอามาเลย เห็นบ่ นี่ เข้าเลย เดี๋ยว ลงแบบลง
เลยหนาว
ครับอันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ FC ครับแล้วก็ตอนที่ทำนะครับลุงหว่างไม่ได้ถ่ายนะครับ FC เพราะว่าเราเปิดเพลงทั้งวันนะครับ วันนี้ ตอนเช้านะก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ FC พอสายๆมา ว่าจะถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับ FC ครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ทำกันสาดนะครับ FC ก็ฝนก็จะ ไม่ เข้าแล้วนะครับทีนี้ นะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ครับวันนี้ลุงหว่างก็ทำกันสาดนะครับ ก็ทำ2 วันวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับทั้งสองด้านนะครับ FC ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้ ตัด ตรงที่มันหย่อนลงมานะครับ FC นี่ก็ลุงหว่างก็ตอก เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ